จีบหวยนุ่น
อย่ามองอย่างนั้นทุกคนมอง
ถามเขาหรือเปล่าเขาอยากให้เราไม่ถามเขาอะไรเขาเราจะเรียก
ขอบคุณค่ะ
สามคนเลย ไม่ทันละ
<laughs>
อ้าวพี่ไปแล้ว
เอลก้าเสร็จแล้วเอลก้าใช่เลย
ของของเรียก
เอาเอาอีกดิถ่ายตัวเอง
ไม่เป็นไรไปเลย
ไปดิ
อ้าวต่อไปไงครับ
แท็กซี่ครับงาน
หนึ่งสองเต่าไม่ยอมขึ้นหรอก <laughs> เราเล่น
อะไรนะฮะ
เปล่า
ขึ้นอะไรฮะ
อ่าไม่มีอะไร
หรือเปล่า
พี่
อ๋อ
พี่เตา
แล้วยังไปเชิญรางวัลอยู่ปะไปเชิญรางวัลอยู่ปะเชิญรางวัล
ไม่รู้ว่าไม่น่าจะได้เชิญละแจซอนไม่ไป
เอลก้าเอลก้า
เพื่อนว่าง
หน่อยเยอะ
เพื่อนว่างชวนเพื่อนไปดิ
มาดิมาดิมา
เติมอะไรนะครับใครฮะ
เอลก้า
อ๋อเหรออ๋อเหรอเขาต้องแต่งตัวเป็นเจ้าชายด้วยใช่ไหมเพราะมันเป็นธีม
พี่เอาอีก
เท้าเอาใหม่เต่ากดให้พี่แล้วอะเครียดเหรอโปรตุเกสแพ้อะสิวขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อคุณบอกว่าให้เต๋าเชียร์เยอรมันนะคืนนี้
ครับผม
ถ้าเต๋าไม่บอกว่าเต๋าไม่ตอบไม่บอกว่าเชียร์นี่ไม่แพ้นะพี่หยีเชียร์ใครเมื่อวานโปรตุเกสอะ
ใครได้ต่อย
เราเชียร์อังกฤษก็ตกรอบ
นั่นไง
เชียร์โปรตุเกสก็แพ้ นี่เดี๋ยวต่อไปโปรตุเกสเจอ
เชียร์เยอรมัน
อะไรสักอย่างนี้ต้องอยากเชียร์นะ
อะไรไง
สองคนสองคนสองคน
อะไรนะ
ต่อไปเป็นอะไรนะ
มันต่างกันเลยเหรอมันมันต่างกันใช่ไหมแบบเซลก้ากับอะไร
ไม่ไม่มันได้คนละ
จริงเหรอ
เลยแล้วถ่ายเอง
ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วพี่หญิงจะน่ารักพี่เต๋าจะหล่ออะไรอย่างเงี้ย
พี่เต๋าพี่เต๋า
พี่เต๋าอ่ะ
เซลก้า
พี่หล่อที่สุดไม่เขาบอกว่าเขาน่ารัก พี่หยีปัดให้ทุกคนแต่ไม่มีใครปัดให้พี่หยีถ่ายสามคนเอาไปแล้ว
ปลาฉลาม
สามโมงตรง
เราต้องรีบไป
รีบไปแล้วใช่ไหม
งานเริ่มกี่โมง
สามชิดชิดหน่อยชิดชิดหน่อยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะบอสด้วยบอสด้วย
แล้วพี่นะหนึ่ง
พี่หยีหนึ่ง
หายไปไหน
ครับพี่แม็กกลับแล้ว
พี่หยีแกล้งทุกคนจริงๆ
โปรยสนุกเลยอ่ะ
แล้วที่ทางการโปรยคือนะลงหัวเต่าทุกทุกเม็ดอะจริงๆไอ้
เหยียบ
ก็บอกแล้วไม่มีใครปัดให้พี่จริงๆ
หมดแล้วของเต๋าหมดแล้ว เต๋าไม่ต้องเซ็ตผมแล้วไป
ไปแล้วครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บาย